บายดีมื้นี้กะพาไปล้อท่องอีกตามเคยนะพอดีล่มแห้งนะมื้อนี้ไปปั้นเขาเนาะปั้นเขาของพี่น้องนะเดี๋ยวฉีดพาไปเนาะแห่งนะเลยจำเป็นต้องได้ใช้ใหม่นะเอาใช้ใหม่อาชีพผมได้ยินเนาะหย่างไปนะ พายุเฮาส์นะตรงนี้ลมแห้งเติมแห้งน่าลมไงชิพาไปเพิ่งปั้นเขาเนาะห่างไปนะเลาะท่งนี่บรรยากาศอยู่ท่งอยู่แลนะ tệ mà theo này gọt khó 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 mình cầm lăng chúc bằng lươn cúng nè đi chân nói cả chỉ thấy kêu lẹ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ มีเนาะบอนคว้ามนะน้ำเดชีดองเนาะ,ะ,ะเกอร์โบวิดไปนะนี่บรรยากาศยุ่งอยุ่แล่นะเขากำลังเริ่มฟุ้งนะอีกจังน้อยเขาก็สิเก,นะเ,เ,กเกิลแล้วนี่บอลล้มก็ล้มนะรีช่วงนี้ลมแห้งเนาะถ้าเขาผูใ้ใดต้นชูงก็อาจสิล้มเม็ดน,นะ บมมีต้นใดที่ิปลอมนะเพราะลมแห้งตรงนี้ยู่เห้าคู่มือตรงนี้มาแต่เวดนา่มแหละอ่านี่บ่นอีกละอ้าวโตคือหลือวิทย์เลยบุวิทย์เนาะเดี๋ยวจไแตยังเลย โกหกอา,าหงปัมนมาแล้วก่เนนี่ก็เป็นการแก้วแล้วเนาะแทนนี่นี่ก็ได้ต่ว่าหงปันยังไม่ทันมานะเดี๋ยวยิ้ท้าหงปันอีกจังน้อยนะ เขาโบราณนะเกลียวเขาอย่างโบราณอยู่นะจงนียังมีลายอยู่ชุดท้ายกับบุ๊ดบุ๊ปั้นชำนวนหกปั้นประมาเนาะได้อีกน้อยเพื่อน น้อยเูื่นึงนะนี่ลาบ้างไอ้กล้องนี่โชว์แม่ชวงนะเมอไปช่วงเนี่ยนะตัวเมอบ้านี่แม่เมอบ้าไนเมอ่อเดอเนี่ยเอาาดูหาไพฮะ

หลิงน้อยกอลังหลิงน้อยกอลังนี่ได้หลิงน้อยผู้น่นึงนะหลิงน้อยผู้่นึงท้ามือมือนะแต่หงปัน้นหมาหนานะหมาท้าตะชื่อนะถือว่าหมาแท้ท่องตะชื่อนะมันนี่นะบ่ะได้ปัน้น คัดๆๆคัดคัดๆๆอึ๊งจ๊ะนะ <laughs>

ออไม่โชคหน่น,นะบอคานบ่อหน่น,นะ <laughs>